สวัสดีครับ Minecraft นะครับมันเข้า เซิร์ฟไม่ได้ครับ เข้าเล่นเซิร์ฟไม่ได้ครับ เข้าเซิร์ฟไม่ได้ครับเนี่ยครับ มันเข้าไม่ได้ครับเนี่ยครับ เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้เลย ถ้าทำอย่างนี้แก้ปัญหายังไง มันจะเข้านี่ไม่ได้นะ มันจะลองเข้าให้ดูนะเห็นไหม มันจะเข้า อินเทอร์เน็ตเนี่ย เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใน world ไม่ได้นะ นั่นเล่นไม่ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับมันเข้าเซิร์ฟไม่ได้เลยนะครับ ทำยังไงนะครับ ให้มาเข้าตรงนี้ครับ คนที่ใช้ ให้มาที่การตั้งค่านะ อันนี้ใช่ไหม ให้เลือกอันนี้ กดเปิด1ครั้ง นะครับ แล้วก็ ปิดไปครับ เข้าดูครับ เนี่ยไม่ได้เลยครับ ต้องไปดูวิธีการดูนะครับ การเล่นนะครับ
ต่างๆขึ้นมานะครับผมแล้วก็ถ้ายังแก้ไม่ได้อีกนะครับผมก็ให้เราทำวนซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับผมก็คือให้กดตรงนี้ไปอีกหนึ่งรอบทำไปเรื่อยๆนะครับผมถ้ายังแก้ไม่ได้อีกผมเน้น เวอร์อยู่เพราะฉะนั้น 100% นะ จะทำคลิปให้ใหม่นะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ เสร็จแล้วก็ไปที่โปรไฟล์นะผมเนี่ยตรงนี้นะเห็นปะ ชึบเสร็จแล้วมันจะมีให้เรากดตรงนี้นะผมเห็นปะนี่อันนี้คือเราต้องล็อกอิน Xbox ก่อนนะพอเราล็อกอินเสร็จแล้วมันจะมีให้กดตรงนี้
เรายังไม่ได้ล็อกอินนะ ให้ล็อกอินก่อนนะ ล็อกอินยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะล็อกอินกันนะครับ ล็อกอินใน เราจะใช้ใน กดไม่ได้ ทำไม กดไม่ได้ ให้กดเข้าแก้ปัญหา เข้ารหัสอะไรก็ได้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ อ้าว COMPUTER 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ให้ล็อกอินนะครับ ตั้งชื่อภาษาไทยได้ไหม อ้าว ชื่อผิดขอโทษที อ้าว มันเข้าไม่ได้นะ มันต้องล็อกอิน เกิดวันที่ไหน เกิดวันไหนก็ได้นะครับ ตั้งเกิดวันไหน เกิดวันไหนก็ได้นะ อย่าตั้งวันเกิดนะฮะ โอเคครับ ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ รอสักครู่ครับ เขามันจะให้เขียนชื่อนะครับ รอช้านิดนึงครับ ช้าหน่อยนะครับ ช้าหน่อยนะ เพราะว่ามัน ช้านะครับ ช้าหน่อยครับ ช้าหน่อยนะครับ นี่ครับ ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะ ใส่ชื่อคอมดูครับ PR นะครับ คอมพิวเตอร์ครับ เข้าได้ไหม ไม่ได้ครับเนี่ยครับ PR 145นะครับ ลองเข้าดู ไม่ได้ครับ 9
ฝาก
9 9 5 นั่นลองเข้าดูครับ ไม่ได้
ถอยมาแล้วคนหนึ่งไป <laughs> ถอยมาแล้ว
ค้นหาครับ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวฝากอันนี้ไปด้วยเดี๋ยวลืม เผื่อ
1 2 3
เออ
เนี่ยไม่ได้
เดี๋ยวจะฝากไอ้หมิวไปพร้อมกันปะเนี่ย
ตั้งชื่อมันผิด 1 2 3
ก็จะฝากไอ้หมิวไปรอบที่แล้วก็ลืม
ไม่ได้ครับ ได้ไหมไม่ได้ 2พอครับ มันกด ต้องเข้าออกใหม่7377ครับ ค้นหาได้ไหม ทำอะไรนะ ทำไปเรื่อยๆครับ ชื่อมันไม่ได้นะครับชื่อมันไม่ได้ตั้งชื่อไม่ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลองมาเข้าใหม่ดูครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับ ไม่ได้ทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยครับ ทำไปเรื่อยครับ ตั้งชื่อไปตั้งอันนี้ไปครับ ลองเข้าเซิร์ฟดูครับ ลองเข้าเซิร์ฟดูนะครับ มันจะเข้าเซิร์ฟได้ไหม โอเคครับ เข้าเซิร์ฟได้ปกติครับเนี่ยครับ โอเคครับ เราจะเปลี่ยน shader เปลี่ยน shader เหมือนเดิมได้ไหม เปลี่ยน shader นะครับ เราจะเปลี่ยน shader นะครับ shader นะครับ กลับจะเปลี่ยน shader เหมือนเดิมครับ นี่ครับ กลับมาเหมือนเดิมได้แล้ว นี่ครับ โอเค ไปก่อนแล้วก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย